โอเคครับ สวัสดีครับผม โอ้ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับเสี่ยโบ๊ทครับ ไถไร่ครับวันนี้10 ไร่ครับ ขอตีประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงครับประมาณ4 ชั่วโมง แปลงนี้มันสั้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ประมาณ1 เส้นนะครับ แต่ฝั่งนู้นครับจะยาวหน่อยประมาณ2 ถึง 3 เส้นครับ แปลงนี้ก็ใครที่ติดตามช่องผมนะครับจะได้เห็นตอน ทิดจัดกับ จานอึ่งนะครับมาไถตอนนั้น2 คันเหนียวครับตอนนั้น ตอนนี้ดินแบบ กำลังพอดีครับถ้า ใช้คันใหญ่ไถ ก็57 10โบนนี่แหละ50ไม่น่ารอดครับ ดูดินครับโอ้โห ก็โอเคครับปลูกได้อยู่ เขากำลังตั้งผานแล้ว ถ้า50มาไทยนี่ ไม่น่าเข้าครับ ก็เข้าอยู่ครับอาจจะตื้นหน่อย นี่ครับ บางท่านอาจจะลักไก่นะครับตรงนี้ อาจจะไม่ถอยเอา นี่ยะชานแต่ ห้อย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 จังได้เนี่ย ผาน คม เขาเรียกอะไร ปาดในนะครับ แตกครับผม ไถปลูกอ้อยของผมวันนั้น เซโบสจะเอาตอออกครับปาดปาดแล้ว แตกเลยครับ ตอนกลางคืนครับมองไม่เห็น ตอนแรกก็ไม่สู้แล้วแหละ กำลังจะออกตัวไถ ใส่เกียร์ได้นี่ ปล่อยคลัตช์ดังปักเลยครับโอ้โหผานแตกเลยครับ ใบละประมาณ 1,100นี่แหละ นี่ครับโอ้โห มิดผานเลยครับ อันนี้ก็ไร่ละ350นะครับ ก็ไม่แพงหรอก ก็ถ้าเป็นผมก็เหมือนจะถูกไปนิดนึงครับ เพราะว่า ผมเคยไถนะครับ57นี่แหละแต่ไม่ใช่คันนี้หรอกเป็นคันไหนไม่บอก แต่แปลงนั้นมันก็เล็กอยู่ครับประมาณ2ไร่ต้นไม้นี่ เป็น10ต้นครับ ผมก็ขับรถใหญ่ไม่ชำนาญนะ หมดน้ำมันเนี่ย หมดเกือบ500นะครับประมาณ400นั่นแหละไถได้2ไร่ครับ แต่ตอนนั้นมันเป็นผาน3นะครับมันไม่ใช่ผาน4แบบนี้ แล้วก็ต้นไม้ก็เยอะครับ350นี่ไม่คุ้มครับ ต้อง400ถึง450ครับ ดูครับดูขนาดผานใหญ่ๆยังกระโดดเลย โอ้ย งานนี้ดึงเสยบดมาช่วยโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย เพราะว่า ในทีมงานก็มีคันนี้แหละใหญ่ที่สุด คันเล็กๆก็ไถไม่น่าเข้าครับ เข้าครับแต่ว่ามันตื้นครับ ตรงนี้ดินมัน ออกเชิงแข็งๆหน่อยยังไงไม่รู้ เพราะว่าดินเป็นดินตีนเขานะ โอ้โห ใช้เกียร์4โลนะครับ อ๋อ <laughs> ช่วง ปีที่แล้วครับผมไถก็ตรงนี้ผมไถไม่เข้าหรอกขนาดเป็นหน้าฝนนะครับ ดินเปียก อ๋อ คันนี้เดี๋ยวจะ เปลี่ยนโบใหม่นะครับ เป็นตัวไหนยังไม่รู้ครับ แต่เสียโบ๊ทเขาสั่งมาแล้วแหละ วันสองวันครับของก็มาถึงแล้ว FC เสียโบ๊ทติดตาม รับชมได้ครับ ส่วนเทอร์โบ57นี้ผมก็จะเอาใส่50คันบนนะ เสียโบ๊ทขายให้ในราคามิตรภาพครับ เขาว่าครึ่งราคาเขาว่าอย่างนั้น โอ้ เทอร์โบที่สั่งมาใหญ่กว่า62นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ใหญ่กว่า57เออ เฮ้ยพูดผิดเว้ย เดี๋ยวมานั่งฟังเสียงเทอร์โบตัวนี้ครับตอนหอน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โอ้แรงจัดแรงจัด ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ